พวกกระเป๋านาฬิการองเท้าครับเปลี่ยนเป็นเงินฉุกเฉินได้นำสินค้ามาฝากไว้ที่เรารับเงินประเมินออกไปฝากเลี้ยงเนี่ยก็คือมูลค่าอยู่ที่สินค้าเลยครับหลัก10ล้านก็มีครับ ฝากเลี้ยงนะครับก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยมีกระเป๋าหรือสินค้าแบรนด์เนมพวกกระเป๋านาฬิการองเท้าครับพวกเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินฉุกเฉินได้สมมุติว่าเรายังไม่อยากจะขายเพราะว่าเอ้ยชิ้นเนี่ยเรารักมากๆก็สามารถนำสินค้ามาฝากไว้ที่เราแล้วก็รับเงินประเมินออกไปเพื่อเอาไปหมุนถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็กลับมารับคืนทางร้านเนี่ยก็จะดูแลให้อย่างดีก็จริงๆเป็นข้อดีที่สุดแล้วครับสมมุติว่าคุณขายกระเป๋าอ่ะคุณขายไปในราคามือสองแต่ถ้าคุณไปซื้อใหม่คุณก็ต้องซื้อในราคามือหนึ่งซึ่งมันก็จะแพงกว่าฝากเลี้ยงเนี่ยก็คือมูลค่าอยู่ที่สินค้าเลยครับอย่างสินค้าต่างๆเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลัก10ล้านก็มีครับ จริงๆก็เป็นหลักการดูแลกระเป๋าทั่วๆไปนะครับก็คือดูแลให้ไม่มีฝุ่นให้สภาพดีแล้วก็ไม่มีรอยเปื้อนครับอันนี้ก็จะทำให้กระเป๋าของคุณเนี่ยราคาสูงทุกอย่างข้อมูลลูกค้าเราเก็บไว้เป็นความลับหมดไม่มีเปิดเผยออกไปใดๆทั้งสิ้นครับถ้าเกิดลูกค้าไม่พร้อมที่จะมาที่ร้านก็มีบริการรับส่งครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยแบรนด์เนมมันเป็นสินค้าที่ turn เป็นเงินได้ง่ายมากๆถ้าเราซื้อถูกรุ่นนะครับบางใบเนี่ยอาจจะเป็นการลงทุนที่ดีได้กำไรไปเลยก็มีครับก็ถ้าอยากฝากเลี้ยงนะครับก็ติดต่อมาที่ช่องทางของ inbox ของ Tiktok ได้เลยนะครับก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอด